มรดกโลก โบราณสถาน หรือแหล่งวัฒนธรรม นับเป็นสมบัติอันล้ำค่าทางวัฒนธรรมที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ ซึ่งเป็นที่เชื่อมโยงผู้คนไว้กับประวัติศาสตร์ เพื่อแสดงให้เห็นว่าผู้คนนั้นเป็นใครมาจากไหน แต่แล้วภัยสงครามในหลาย ๆ ครั้งก็ได้พรากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ อันเป็นมรดกโลกไปอย่างน่าใจหาย วันนี้ Abdulthaitube ขอพาผู้ชมไปพบกับ สิบ แหล่งวัฒนธรรมที่ถูกทำลายจากภัยสงคราม จะมีที่ไหนกันบ้าง ไปชมกันครับ หนึ่ง พระพุทธรูปแห่งบามิยัน พระพุทธรูปแห่งบามิยัน ตั้งอยู่ในหุบเขาเมืองบามิยันทางตอนกลางของประเทศอัฟกานิสถาน เป็นกลุ่มพระพุทธรูปโบราณสามองค์ ที่สร้างขึ้นเมื่อปีคริสต์ศักราช ห้าร้อยเจ็ด ซึ่งเป็นพระพุทธรูปแกะสลักผนังที่ใหญ่ที่สุดในโลกในขณะนั้น โดยมีความสูงถึง สามสิบเจ็ด เมตร และในปี สองพันหนึ่ง พระพุทธรูปแห่งบามิยันก็ถูกทำลายลงด้วยระเบิดโดยกลุ่มกองกำลังตาลีบันที่ได้เข้ายึดครองอัฟกานิสถานมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก รัฐมนตรีของตาลีบันเคยระบุว่าองค์การยูเนสโกได้ส่งจดหมายมายังรัฐบาลหลายฉบับเพื่อต่อต้านการระเบิดทำลายพระพุทธรูป แต่ก็ไม่เป็นผล แม้ปัจจุบันพระพุทธรูปแห่งบามิยันจะถูกทำลายลงแล้ว และมีโครงการที่จะก่อสร้างขึ้นใหม่ และชาวเมืองบามิยันยังคงจัดงานรำลึกถึงศาสนสถานที่สำคัญแห่งนี้ตลอดมา สอง District Six District Six อยู่ในเมืองเคปทาวน์ ชื่อเขตนี้ถูกตั้งขึ้นในคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด เป็นชุมชนเมืองที่ประกอบไปด้วยผู้คนที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้แรงงาน ช่างฝีมือ พ่อค้า และผู้อพยพที่เป็นอดีตทาสที่ถูกปลดปล่อย ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก พรรคแห่งชาติได้ประกาศให้ย่านเขตนี้เป็นพื้นที่เฉพาะคนผิวขาวเท่านั้น จึงได้มีการบังคับให้ชาวเมืองผิวสีย้ายออกไป จึงทำให้เกิดสงครามขนาดย่อม และมีการทำลายเผาบ้านเรือนของประชาชนปัจจุบันที่นี่มีพิพิธภัณฑ์ District Six เพื่อระลึกถึงและเพื่อศึกษาประวัติศาสตร์ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของเมืองเคปทาวน์ สาม Warsaw Warsaw เป็นเมืองหลวงและเมืองใหญ่ที่สุดในโปแลนด์ ย้อนไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง การทิ้งระเบิดทางอากาศทำให้เกิดความสูญเสียต่อเมืองต่างๆในยุโรปนับไม่ถ้วน ตั้งแต่เมืองโคเวนทรีไปจนถึงโคโลนแต่เมือง Warsaw นั้นแตกต่างออกไป เมื่อกองทัพนาซีได้เข้ายึดครองพื้นที่แห่งนี้ ก็ได้ยกระดับเมืองหลวงของโปแลนด์อย่างเป็นระบบ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในแผนการที่จะเปลี่ยนชาวโปแลนด์ให้กลายเป็นทาส จึงเกิดการลุกขึ้นสู้ของชาวยิวที่ถูกคุมขังและการต่อต้านจากชาวโปแลนด์ จนทำให้กองทัพนาซีต้องทำลายรูปปั้นและระเบิดอาคารทั้งเมือง รวมไปถึงปราสาทแห่ง Warsaw อีกด้วย หลังสงครามเมือง เมืองนี้ได้รับการสร้างขึ้นใหม่ให้เหมือนเดิมอย่างประณีตโดยอิงจากรายละเอียดของภาพถ่ายและภาพวาดที่เหลืออยู่ สี่ Tokyo Tokyo เมืองหลวงของญี่ปุ่น หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่เลวร้ายจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ของภูมิภาคคันโตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ที่ทำให้เกิดพายุไฟทำลายแนวป่าของเมือง แล้วก็ต้องมาพบกับเหตุการณ์ในสงครามโลกครั้งที่สองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เมื่อเครื่องบินทิ้งระเบิดของสหรัฐทิ้งระเบิดจำนวน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า ตัน ทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้เป็นพื้นที่กว่า สิบห้า ตารางไมล์ บ้านเรือนและผู้คนถูกเผาจนมีผู้เสียชีวิตประมาณ หนึ่งแสน คน ในภายหลังได้มีการประเมินว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นการโจมตีโฉบฉวยทิ้งระเบิดเที่ยวเดียวที่สร้างความเสียหายมากที่สุดในประวัติศาสตร์ หลังจากเหตุการณ์นี้เมือง Tokyo มีสิ่งที่เป็นมรดกทางประวัติศาสตร์ที่ยังเหลืออยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ห้า บูคาเรสต์ บูคาเรสต์เป็นเมืองหลวงที่เก่าแก่และมีประวัติศาสตร์อย่างยาวนานของโรมาเนีย จุดเด่นของเมืองคือการเป็นศูนย์กลางของสื่อ วัฒนธรรม และศิลปะ ซึ่งเมืองแห่งนี้จะมีสถาปัตยกรรมรวมกันอยู่หลากหลายรูปแบบ อาคารและพื้นที่ทางวัฒนธรรมได้ถูกทำลายลงในช่วงสงครามโลก และรวมไปถึงการเข้ามามีอำนาจของนิโคไล เชาเชสกู ที่ปกครองแบบเผด็จการ ทำให้โครงสร้างของเมืองถูกปรับเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นการสร้างพระราชวังขนาดใหญ่เพิ่มเข้ามา และทำการรื้อถอนสถาปัตยกรรมทางประวัติศาสตร์ ชุมชนโบราณหลายพันแห่งถูกกำจัดเพื่อสร้างเมืองใหม่ แต่ในปัจจุบันก็ยังคงมีอาคารเก่าแก่ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ หก มัสยิด Ferhadija มัสยิดแห่งบอสเนีย Ferhadija เป็นหนึ่งในมัสยิดเก่าแก่หลายร้อยแห่งที่กองกำลังบอสเนีย เซอร์เบีย และโครเอเชียได้เข้าทำลายในช่วงสงครามบอสเนีย ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ สงครามนี้เป็นการโจมตีแบบกำหนดเป้าหมายไปที่อนุสรณ์สถานทางวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ ควบคู่ไปกับการโจมตีผู้คนด้วยกันเอง ต่อมาซากปรักหักพังจากการทำลายมรดกทางวัฒนธรรมในบอสเนีย ก็ถูกใช้เป็นหลักฐานในการพิจารณาคดีอาชญากรรมสงครามระหว่างประเทศ และในปี สองพันสิบหก มัสยิด Ferhadija ก็ถูกสร้างขึ้นใหม่ และเปิดใช้งานมานับตั้งแต่นั้น เจ็ด เมืองดูบรอฟนิก เมืองดูบรอฟนิกในประเทศโครเอเชีย มีอายุย้อนไปถึงศตวรรษที่ เจ็ด เมื่อชาวโรมันและชาวสลาฟมาตั้งรกรากอยู่บนชายฝั่งทะเลเอเดรียติกจนเป็นมหาอำนาจทางการค้าที่สำคัญ และในศตวรรษที่ สิบเก้า ลอร์ดไบรอนได้ตั้งชื่อเรียกว่าไข่มุกแห่งเอเดรียติก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เมืองแห่งนี้ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงจากสงครามการล้อมเมืองดูบรอฟนิก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสงครามยูโกสลาเวีย กว่า สองในสาม ของอาคารในเมืองเก่าที่เป็นมรดกโลก ซึ่งถูกจัดตั้งโดยองค์การยูเนสโกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ได้ถูกทำลายลงด้วยขีปนาวุธ แปด ห้องสมุดมหาวิทยาลัยเลอเฟิน ห้องสมุดมหาวิทยาลัยเลอเฟิน ห้องสมุดประวัติศาสตร์ของเบลเยียมแห่งนี้อาจจะโชคร้ายที่ถูกทำลายถึงสองครั้ง ทั้งในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสอง ในครั้งแรกหนังสือหลายแสนเล่มต้องถูกเผาด้วยไฟไปพร้อมกับอาคารในสมัยศตวรรษที่สิบเจ็ด หลังจากที่กองทัพเยอรมันจุดไฟเผาทั้งเมือง แต่ว่าเอกสารที่เก่าแก่จำนวนมากได้ทำการย้ายออกไปก่อนแล้ว หลังจากนั้นห้องสมุดถูกสร้างขึ้นมาใหม่ในรูปแบบศิลปะเฟลมิชอย่างยิ่งใหญ่ แต่แล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ห้องสมุดนี้ก็ถูกทำลายอีกครั้งพร้อมเอกสารสำคัญจากการบุกโจมตีเมืองเลอเฟินครั้งที่สองของกองทัพเยอรมัน เก้า มัสยิดแห่งอเลปโป มัสยิดแห่งอเลปโปในประเทศซีเรียสร้างขึ้นระหว่างศตวรรษที่แปดถึงศตวรรษที่สิบสาม เป็นมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดและเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในอเลปโป จนกระทั่งในปี สองพันสิบสาม การเข้ามาของกลุ่ม ไอ เอส ทำให้เกิดความเสียหายอย่างหนัก แม้ว่ากองกำลังนี้ได้มุ่งโจมตีเมืองพาเมล่า ซึ่งเป็นที่ดึงดูดความสนใจของสื่อส่วนใหญ่ในขณะนั้น แต่ความเสียหายทางวัฒนธรรมที่ใหญ่ที่สุดของสงครามซีเรีย คือศูนย์กลางทางประวัติศาสตร์ของเมืองอเลปโป สิบ วิหารแห่งเบล วิหารแห่งเบล เป็นสถานที่ทางศาสนาที่สำคัญในเมืองพาลไมราของซีเรีย ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยศตวรรษที่หนึ่ง โดยใช้เป็นที่บูชาเทพเจ้าเบล ซึ่งเป็นเทพแห่งอาณาจักรเมโสโปเตเมีย ประกอบไปด้วยเสากว่า หนึ่งพัน ต้น สุสาน ห้าร้อย แห่ง และสถาปัตยกรรมแบบโรมันอีกมากมาย ในปี สองพันสิบห้า เมืองพาลไมราถูกทำลายจนหมด รวมไปถึงมรดกโลกแห่งนี้โดยอ้างว่าเป็นการทำลายวัฒนธรรมและรูปเคารพที่เกิดก่อนศาสนาอิสลาม ซึ่งขัดต่อบทบัญญัติของศาสนา แต่หลังจากที่สามารถยึดเมืองกลับคืนจากกลุ่ม ไอ เอส ได้สำเร็จ องค์การยูเนสโกก็ประกาศให้บูรณะเมืองแห่งนี้ขึ้นใหม่ โดยผู้เชี่ยวชาญและนักโบราณคดี